คือวันนี้ผม ปกติผมไปนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยน หน้าแปลน ตรงเล็กๆตรงนี้นะครับปกติผมไปถ้าไม่ใช่รุ่นที่ยากจริงๆเมื่อเช้าผมไป แก้ยังไงก็ไม่จบนะครับหน้างาน ผมก็เลยบอกว่าเอาหน้าแป้นเก่าใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวผมขอไปเจอกับมันอยู่เครื่องอาจารย์ เพราะว่า มันเป็นเครื่องตัวเดียวกันด้วย ทีนี้ ผมมาทำแล้ว ทีนี้รู้แล้วครับทีนี้ ว่าทำไมนะครับ ทำไมข้าวมันถึง ดันออกด้านข้างนะครับ ดูการทำงานเมื่อกี้นี่ครับเต็มระบบเลยผมปล่อยเต็มระบบ หน้าแปลนแซม3นี่คือมันตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่า คือบางรุ่นอ่ะผมได้ใส่ตัวนี้นะครับ ก็งงว่าทำไมมันถึงออกเพราะว่าตัวของแซม3เนี่ยนะครับ เวลาเขาใส่นะครับ ตะแกรงมันต้องแน่นแน่นจริงๆนะครับ แน่นจริงๆผมก็เลย ดัดแปลง สักหน่อยนะทีนี้ตอบโจทย์เลยครับสีข้าวเร็วมาก ทำงาน 100% เลย คือ นี่ปกติผมได้เก็บเศษฟางออกนะครับ ครั้งนี้ผมไม่เก็บเลย ระบบการดูด สุดยอดนะครับ ถ้าทำเครื่องได้อย่างนี้ก็ลงสีใหญ่ก็ไม่ไหวครับเครื่องสีข้าวเล็กสีได้ขนาดนี้ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวเครื่องนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวผมไปจบ นะครับ อีกประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเคลียร์งานทางนี้ก่อน ครับก็ฝากติดตาม คลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับหรือว่า เครื่องสีมีปัญหานะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับ ถ้าผมสงสัยนะครับว่าเครื่องมันเป็นอะไรผมก็จะมาลงกับเครื่องอาจารย์เนี่ยครับ ผมใช้มา4 ปีแล้วนะครับ ก็เครื่องมีปัญหาเก่งไม่เก่งก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สอนผมนะครับ ก็ประสบการณ์ด้วยไปเจอหน้างานกับไฟบ้านตัวเองไม่เหมือนกันนะครับ การทำงาน ของ การสอนลูกค้านะครับว่า ตรงนี้ต้องสีอย่างนี้นะพี่ตรงนี้ต้องสีอย่างนี้นะครับ ระบบไฟไม่เหมือนกัน ครับอันนั้นคือไปพูดหน้างาน แต่ ถ้าเครื่อง เกิดทำงานไม่เต็มร้อยเอ้าทำไมเราไม่ใส่ตัวนี้ผมก็จับมาใส่นะครับอะไรตัวไหนที่มันแข็งๆที่มันตอบโจทย์นะผมก็ลองเทส แล้วก็เครื่องนั้นอีกเครื่องหนึ่งครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ